สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับข่อยคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ เฮ็ดแหนมเนาะนี่เด้อนี่เจียแหนมนี่ บ่ทันฝากก่อนกินก่อนคันบ่พอสิไปเอาอีก เออเดี๋ยวข่อยถ่ายวิดีโอก่อน <laughs> นี่แหละเจียแหนมนี่ข่อยไปซื้อมาตับหนึ่ง หกพันกีบ แล้วก็ในในเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ในในห่อนี่นี่สิมีผักสลัดแล้วก็สิมี เฟอฮะลวกแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ผักหอมป่น แล้วก็ถั่วงอกนี่นี่
ถั่วดิน
แล้วก็ถั่วดินเนาะนี่แจ่วถั่วดินแจ่วหวานไปซื้อมาเฮ็ดห่อกินนี่ ก็แซ่บหลายหั้นแหละพี่น้องข้อยลองมาเฮ็ดกินเบิ่งนี่ เบิ่งสิกินให้เบิ่งมันมีหลายอย่างอันนี้เขาห่อให้เป็นห่ออมดุมสินะคะก็สิมากินกับแจ่วหวานเด้แจ่วถั่วดินนี่ ตอนถ่ายก็ขอโทษขออภัยนำเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเด็กน้อยมันหลายโพดเด้อบ่ได้ถ่ายตอนห่อมาถ่ายแต่ตอนกินนี่แหละให้เบิ่ง
ไปดิไปกินดินะ นี่บ่อยากบ่ตัว กินน้ำเพิ่นไป
เงียบปากเลย
อ้าวให้ปากก็ได้
แซ่บคักครับ คนอื่นนะครับต้องคุยแจ่แล้วก็ กัด อืม มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไผอยากกินก็ลองเฮ็ดกินโลดเดี๋ยวสิบอกสูตร แต่ข้อยเองบ่เคยเฮ็ดกินดอกแต่ว่า แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเห็นข้อยอยากเพิ่นก็เฮ็ดให้ข้อยกิน อืม แจ่วต้องเฮ็ดส้มๆหวานๆมันแซ่บ แล้วอยู่ไทยนี่ข้อยหาซื้อกินบ่มี ต้องหาต้องเฮ็ดกินเองซื้อเจียเฮ็ดหยังมาพันกินเอง ก็บ่แพงดอกลงทุนก็บ่หลายดอก ตับหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สามสามสิบห่อมาห่อกินเอง ก็คุ้มค่าหลาย อืม อืม ห่อที่สองก่อนเนี่ย แซ่บอีหลีพี่น้องลองเบิ่งโลด บ้านข้อยก็เสิร์นมาพันแหนม
เล็กน้อยนะ
อืม
ทางนี้ด้วยผู้ใหญ่บัด หัวอยู่หั่น
นี่พี่น้อง ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆ กินงานบ่ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆมันจะแซ่บ เฮ็ดคำน้อยบ่แซ่บ กินแล้วบ่จ้ะ ห่อที่สาม
โอ้ยกินหลายแท้
มันแซ่บแฮง
ผิดกฎหมอน้อยนี่แหละ
เบิ่ง อืมแซ่บแท้ๆ ข้อยบ่ได้กินมานี่ก็สองสามปีแล้ว ข้อยละมาบ้านนะมีโอกาสแล้วก็เลยไปซื้อมาให้แม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน
ยำกรวบๆนะฮะ ที่นี่เป็นเด็ก F A S M R
โอ้ยเผ็ดแท้เดียว หาเพิ่นห่อขายกัน หกห่อห้าพัน หาเฮ็ดกินเองมันก็ เสียหลายกว่านั้น เองไม่ครอบครัวหรอก ซื้อเจียนมาพันเองหกพันเท่านั้น หลายตั้งเป็นสามสิบกว่าห่อ อืม เผ็ดแห้งๆนะ อืม บ่ไหวพี่น้องเอ้ยเผ็ดหลาย กินน้ำซะก่อน เบิดแต่สามห่อเท่านั้น โทษแล้วบ่ อืม เมื่อสามห่อพี่น้องเอ้ยบ่ไหวล่ะ ยังห่อหนึ่ง ไปต่อบ่ไหว เพชรกับเพชร ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิ้นเพียงแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข่อยในเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาสนิทแหละบ๊ายบาย